โอมลูกแก้ววิเศษจงบอกข้าเถิด แม่มดใดงามเลิศในปัตตภีเอ๊ะ ข้าว่าข้าไม่ถามเจ้าดีกว่า เพราะแม่มดสวยๆเลิศๆน่ะ ก็ต้องเป็นข้านะสิ <laughs> เอ๊ะ ว่าแต่พวกเจ้าสามคนมาหาข้ามีธุระอะไรหรือ
สวัสดีจ้าท่านแม่มดพวกฉันมาขอให้ท่านแม่มดช่วยจ้ะก็คือว่าหมู่บ้านของพวกฉันเนี่ยขาดแคลนน้ำอย่างมากไม่แทบจะไม่มีน้ำใช้กันอยู่แล้วก็เลยมาขอให้แม่มดช่วยเรียกฝนให้หน่อยจ้ะ
สวัสดี อ๋อ พวกเจ้าน่ะมาถูกที่แล้วเพราะเรื่องง่ายๆแค่เนี้ยสำหรับแม่มดสวยๆเลิศๆอย่างข้าน่ะ ง่ายมาก
ขอบคุณมากจ้ะ
ไม่เป็นไร
โอมเพียงมวยอีมวยอีปารีปารีปารัตตา โอราปโนโกระโตมวยอีเลลามวยอีมวยอีปารีปารีปารัตตา โอราปโนโกระโตมวยอีเลลา ฉันเป็นแม่มดตัวตัวเล็กเป็นหน่อยหนึ่งแต่ใจมันโตก็ใจมันแบบเป็นโบไงฉันมีไม้เท้ามีคาถาถ้าเสกไป ถ้าเธอกวนใจจะเสกให้เธอติ้งตังเลย จะวนจะเวียนจะวุ่นจะวายให้ปวดหัวแต่เธอกลัวก็ให้เธอรีบมาหาเลยทำเป็นลีลาบอกแล้วเธอยังจะทำเฉยระวังตัวเลยจะขี่ไม่กว่าไปแกล้งเธอเธอไม่มาเธอจะทำให้เธอปั่นป่วนจะตามไปกวนใจเธอแน่นอนจะตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อนยิ่งเธอต้องมาเจอเวทมนต์นี้ โอมละกะกึยมละกะกึยมละกะกึยโอมละกะกึยมละกะกึยมละกะกึยโอมละกะกึยมละกะกึยมละกะกึยโอ จะวนจะเวียนจะวุ่นจะวายให้ปวดหัวแต่เธอกลัวก็ให้เธอรีบมาหาเลยทำเป็นลีลาบอกแล้วเธอยังจะทำเฉยระวังตัวเลยจะขี่ไม่กว่าไปแกล้งเธอเธอไม่มาเธอจะทำ ให้เธอปั่นป่วน จะตามไปกวนใจเธอแน่นอน จะตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อนอย่างเธอต้องมาเจอเวทมนต์นี้ โอมละกะกยมละกะกยมละกะกยโอมละกะกยมละกะกยมละกะกยโอมละกะกยมละกะกยมละกะกยโอ มอีมอีปารีปารีปารัตตาโอราปโนโกราโตมุอีเลลามุอีมุอีปารีปารีปารัตตา โอราปโนโกราโตมุอีเลลา โอมละกะกยมละกะกยมละกะกยโอมละกะกยมละกะกยมละกะกยโอมละกะกยมละกะกยมละกะกยโอ โอมละกะกยมละกะกยมละกะกยโอมละกะกยมละกะกยมละกะกยโอมละกะกยมละกะกยมละกะกยโอ
หนึ่งสอง